ในค่ำคืนวันสุดท้ายของการทำงานนะคะ วันนี้เนี่ยทิศทางเรื่องของตัวเลขการลงทุนต่างๆ ก็ไม่ค่อยที่จะหวือหวาเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
น้ำมันก็ปรับลงนะคะ ทองคำล่าสุดก็ยังคงมีการปรับตัวลดลงไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะ พูดคุยกันกับคุณพรรณงาม อารยวุฒินะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัท Classic Gold Futures อยู่ในสายกับเราตอนนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะคุณพรรณงามคะแรกๆเนี่ยนักลงทุนเขาเข้าใจนะคะว่าวันนี้เนี่ยการลงทุนทองคำอาจจะนิ่งๆไม่ค่อยไปไหนแต่ปรากฏว่าเช็คไปล่าสุดนี้เพิ่งปรับลงมานะคะ
ค่ะ
จาก 1,000 ใกล้ๆ70 1,000 กับ 70 เหรียญโดยประมาณตอนนี้ลดลงมาค่ะ9 ถึง 10 เหรียญก็มาอยู่ที่ 1,000 กับ 60 เหรียญด้วยกันก่อนอื่นต้องถามว่าเกิดอะไรขึ้นคะ
ช่วงนี้ราคาทองคำปรับร่วงลงมาตามราคาน้ำมันที่ร่วงลงนะคะ แล้วก็ค่าเงินดอลลาร์ก็กลับมาแข็งค่าขึ้น อันนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำในตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มองแนวโน้มแล้วจะลงไปลึกขนาดไหนคะสำหรับในช่วงปีใหม่เนี่ยค่ะ ก่อนจะหยุดกันเนี่ยค่ะ
ก็มีแนวรับที่ 1,055 แล้วก็ 1,050 เหรียญนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่น่าจะร่วงหลุดต่ำกว่า 1,050 เหรียญค่ะ
ค่ะจังหวะแบบนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่น่าจะเข้าไปลงทุนไหมสำหรับคนที่อาจจะเป็นคนที่ซื้อทองคำแท่งเก็บอยู่
ค่ะ
ค่ะ ก็น่าจะเข้าไปลงทุนนะคะ เราก็มองว่า ในช่วงปีใหม่เนี่ย ก็น่าจะมีปัจจัยที่น่าจะส่งเสริมราคาทองคำบ้างนะคะ หลังจากที่ร่วงลงมา ค่อนข้างมากแล้ว อันนี้ก็คือลงมาสู่แนวรับแล้วนะคะ ถ้าหากว่าร่วงลงมาที่บริเวณ 1,055 หรือว่า 1,050 เหรียญค่ะ
ค่ะตลอดทั้งปีเนี่ยนะคะคุณพรรณงามคะสรุปได้ไหมคะว่าปีนี้ปี 58เนี่ยนะคะเรื่องของการลงทุนในทองคำเนี่ยผลตอบแทนเป็นยังไงบ้างในปี 58 นี้ค่ะ
ถ้าเทียบระหว่างช่วงต้นปีกับปลายปีนะคะ ราคาทองคำก็ร่วงลงมา
ค่ะ ค่ะ
ประมาณ 10% นะคะ นับจากต้นปี
ค่ะ
นี้นะคะ
ค่ะแล้วถ้าเทียบกับปี
ค่ะ
57 ล่ะคะเป็นปีที่ติดลบหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ก็คือราคาทองคำเนี่ยร่วงลงมา3ปีติดต่อกันแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ถ้ามองข้ามไปนะคะเราเห็นภาพที่มันย่อลงมาตอนนี้เนี่ยประมาณใกล้ๆ10
ค่ะ
เหรียญนะคะข้ามไปถึงช่วงหลังเปิดมาปีใหม่ทิศทางทองคำจะไปในทางไหนคะคุณพรรณงามมองยังไงคะ
ค่ะ ก็มองว่าแนวรับสำคัญอยู่ที่บริเวณ 1,000 เหรียญนะคะ แล้วก็น่าจะแกว่งตัวระหว่าง 1,000 เหรียญถึง 1,250 หรือว่า 1,300 เหรียญ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ในปีหน้าก็น่าจะแกว่งประมาณนี้ค่ะ
อย่างปี3ปีเนี่ยร่วงลงมาติดต่อกันแล้วเนี่ยนะคะคุณพรรณงามปีหน้านะคะทิศทางเนี่ยเป็นทิศทางขาขึ้นของทองคำหรือยังคะหรือว่าการที่จะปรับตัวย่อลงเนี่ยน้ำหนักมันเริ่มน้อยลงไปหรือเปล่าสำหรับในปี 59อะค่ะ
ถ้าลงก็คือลงไม่มากแล้วนะคะ เพราะว่าจากที่บอกไว้นะคะ ในช่วงนี้ก็คือ 1,060 เหรียญนะคะ แล้วก็เราให้ปีหน้า
ค่ะ
ลงมาเนี่ยประมาณ 1,000 เหรียญนะคะ หรือบวกลบประมาณ 50 เหรียญค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าสมมติไปแตะถึงประมาณ 1,000 เหรียญ ถ้าคิดเป็นบาทไทยนะคะสมมติอัตราแลกเปลี่ยนอาจจะอยู่ประมาณนี้น่ะน่าจะเห็นที่ราคาประมาณเท่าไหร่คะ ถ้าตีเป็นบาทไทยขึ้นมา
น่าจะอยู่ที่ประมาณ 17,000 นะคะ
ค่ะ
17,000 บาทโดยประมาณบวกลบเล็กน้อยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นราคาที่ใกล้กับต้นทุนหน้าเหมืองแล้วหรือยังคะหรือว่าต้นทุนหน้าเหมืองเขายัง สูงกว่านี้หรือต่ำกว่านี้คะ
ก็คือต้นทุนหน้าเหมืองก็ประมาณ 1,000 เหรียญบวกลบค่ะ
อืม
ก็ใกล้มาก
ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะคุณพรรณงามประเมินยังไงบ้างในปี 59 นะคะปัจจัยเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยมันมีการวิเคราะห์กันนะคะว่าเฟดอาจจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยไปได้อีกนะคะมากกว่า 1 ครั้งอย่างแน่นอนตลอดปี 2559 อันนี้เป็นปัจจัยหลักที่จะมีผลต่อทิศทางของราคาทองคำในปีหน้าอยู่หรือเปล่าหรือว่ามีปัจจัยอะไรบ้างคะที่นักลงทุนควรจะต้องให้ความสำคัญแล้วก็ติดตามเป็นพิเศษนะคะ
ค่ะ เรื่องที่เฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย ราคาทองคำก็รับข่าวมาค่อนข้างมากแล้วนะคะ
ค่ะ
ทีนี้การที่ราคาทองคำปรับร่วงลงมา แล้วก็ยังไม่ ปรับขึ้นเนี่ยก็เป็นผลจากการที่นักลงทุนชะลอการลงทุนนะคะ เนื่องจากว่าผลตอบแทนจากการลงทุนของทองคำเนี่ยติดลบมา 3 ปี อันนี้ก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยย้ายเงินออกจากทองคำนะคะ แล้วก็ไปลงทุนในสินทรัพย์อื่น
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสาเหตุสำคัญนะคะที่ทำให้เราราคาทองคำเนี่ยขึ้นได้ค่อนข้างยากนะคะ
อืม ค่ะ
อย่างไรก็ตามราคาที่ร่วงลงมาเนี่ยก็ทำให้อุปสงค์ของทองคำในตลาด physical เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะคะ แล้วก็ธนาคารกลางจีนแล้วก็รัสเซียเนี่ยก็ยังเพิ่มการถือครองทองคำอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยก็คือจะเห็นว่าประมาณ 20 กว่าตันนะคะ
อืมค่ะ
จีนก็ซื้อเพิ่มขึ้น 20 กว่าตันต่อเดือนนะคะ
ค่ะ อ่า
แล้วก็รัสเซียก็ซื้อเพิ่มขึ้น 20 กว่าตันต่อเดือนนะคะ
ค่ะอันนี้เป็นสัญญาณใช่ไหมคะอ่า
อันนี้ก็จะเป็น ปัจจัยบวกที่จะทำให้ราคาทองคำเนี่ยไม่ลงไปลึกมากนักนะคะ
ค่ะ อืม
ก็เลยมองเห็นว่าแนวรับประมาณ
ค่ะ
1,000 เหรียญบวกลบ 50 เหรียญเนี่ยน่าจะ
ไม่น่าจะหลุดลงไป
ไม่น่าจะหลุดลงไปต่ำกว่านี้ค่ะ
อ่า ค่ะ SPDR เองนะคะก็มีความสนใจในการเข้าซื้อทองคำเพิ่มมากขึ้นด้วยหรือเปล่าคะ
ช่วงนี้ก็ยังมีการขายออกมานิดหน่อยนะคะแต่ไม่น่าจะมีนัยยะสำคัญแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณพรรณงาม อารยวุฒินะคะ จากทางด้าน Classic Gold Futures นะคะ สัญญาณของทองคำเนี่ยในปีหน้าน่าจะปรับตัวดีขึ้นกว่าปีนี้แต่ว่าดูจากกรอบที่ให้แนวรับก็ลึกอยู่เหมือนกันแต่มองว่าไม่น่าที่จะลงไปต่ำกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
1,000 1,000 บวกลบที่ให้ไว้ก็เป็นแนวรับที่เราต้องติดตามอย่างใกล้ชิดด้วย
ค่ะ แต่ว่า 1,000 บวกลบนี่คือภาพของปีหน้านะคะแต่ว่าค่ำคืนนี้เนี่ยที่มองกันไว้วันสองวันนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณแนวรับสำคัญคือ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
1,055 กับ 1,050 เหรียญไม่น่าหลุดนะ
ใช่ค่ะ อืม
แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ล่าสุดยังคงวิ่งอยู่ที่
ค่ะ
1,000 กับ 60 เหรียญโดยประมาณเมื่อกี้
ค่ะ
ลงไปต่ำสุดประมาณ 1,000 กับ 59 เหรียญต้นๆนะคะประมาณ 1,059 เหรียญ 24 เซนต์โดยประมาณต้องลุ้นเหมือนกันว่าจะยืน 1,060 อยู่หรือเปล่าค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะนะคะ เดี๋ยว